สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กันที่บูธมิตซูบิชิในงาน Motor Expo 2024 นะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่กันที่บูธมิตซูบิชิในงาน Motor Expo 2024 นะครับวันนี้นะครับมีไฮไลท์รถหลายรุ่นเลยครับสำหรับมิตซูบิชิเดี๋ยวไปชมกันครับว่ามีรุ่นไหนน่าสนใจกันบ้าง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่บูธมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยนะครับ วันนี้นะครับที่ไฮไลท์ที่บูธของเราก็จะเตรียมรถรุ่นที่หลายคนกำลังจับตาดูก็คือไฮบริดนะครับ เราได้เตรียม Mitsubishi Xpander Hybrid นะครับ ทั้ง Xpander Cross Hybrid นะครับ ซึ่งเป็นรถที่มีส่วนแบ่งการตลาดเป็นอันดับหนึ่งใน segment นี้และได้รับความนิยมสูงสุดนะครับ ก็อยากจะเน้นย้ำสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเรียกว่าเป็นรถยนต์ Full Hybrid นะครับที่ผสมผสาน 3 สุดยอดเทคโนโลยีเข้าด้วยกันนะครับ คือ Hybrid เวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ 7 Drive Mode เนี่ยก็คือสามารถเลือกการขับขี่ได้ทุกสภาพถนน และสุดท้ายนะครับ ความปลอดภัยก็คือขณะเข้าโค้งเนี่ยเรามีระบบ Active Yaw Control หรือ AYC นะครับ อันนี้ก็เป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่ง ซึ่งจะทำให้คนขับขี่เนี่ยสะดวกสบายและปลอดภัย แน่นอนครับ การซื้อรถก็ต้องพูดถึงโปรโมชั่น เรามีแคมเปญ MEGA DEAL นะครับที่สุดแห่งปีก็ถือว่าเป็นแคมเปญที่ดีที่สุดตอนนี้นะครับ ก็คือมีมูลค่ารวมๆนะครับ 160,000 บาทนะครับ หรือจะมีรายละเอียดปลีกย่อยขอยกตัวอย่างกันแล้วกันนะครับ ก็คือในเรื่องของดอกเบี้ย 0%นะครับ หรือเลือกรับ 5 ปีบำรุงรักษานะครับ 100,000 กิโลก็จะเป็นแพ็กเกจให้เลือกนะครับสำหรับรุ่นอื่นๆเนี่ย Triton PajeroSport Mirage Attrage เราก็มีแคมเปญ MEGA DEAL เหมือนกัน ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ยังยืนยันได้ว่านี่คือแคมเปญที่ดีที่สุดแห่งปีสำหรับปีนี้ครับ ขอบคุณครับ
ไฮไลท์วันนี้นะครับก็เป็น Mitsubishi Xpander HEV นะครับก็คือตัวไฮบริดของเขานะครับก็เรียกว่ามีสมรรถนะที่ดีนะอัตราเร่งดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะครับที่สำคัญครับเป็นทรงรถสไตล์นี้นะนี่นะครับเป็นรถสไตล์ที่เรียกว่าใช้งานแบบครอบครัวนะสบายๆกันไปเลยนะครับสำหรับเจ้า Xpander นะครับความโดดเด่นของเขาจะอยู่ที่ภายในนะครับที่เรียกว่ามีการใช้งานที่อเนกประสงค์นะครับนี่นะครับภายในของเขานะครับเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับที่รูปร่างหน้าตาแล้วคล้ายๆกับรุ่นพี่เขาเลยนะครับคอนโซลต่างๆเนี่ยธีมเดียวกันกับรถธงเขาก็คือพวกปาเจโร่นะครับสังเกตได้นะพวงมาลัยไหม multifunction การใช้งานต่างๆนะครับระบบแอร์เนี่ยมีแยกหน้าหลังเลยนะเป็นแยกเลยนะครับด้านหลังนะนี่ด้านหลัง ครับด้านหลังก็เป็นจุดหนึ่งนะครับที่เรียกว่ามีความอเนกประสงค์ของตัวเบาะนะครับ ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะพับได้แล้วก็เปลี่ยนรูปแบบได้นะครับ สามแถวนะสามแถวนั่งกันสบายๆและที่สำคัญคือตรงนี้เนี่ยสามารถพับแล้วก็เก็บสัมภาระต่างๆ เพิ่มมากขึ้นพับมาได้นะครับพับมาได้นะครับ นี่ก็คือ Xpander ของ Mitsubishi นะครับคันนี้ก็สีขาวนะครับเป็น HEV นะครับก็คือตัว Hybrid นะนี่นะครับไฟท้ายเนี่ยเรียกว่าดูทันสมัยมากกว่า คันรุ่นเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ครับรถที่มาโชว์นะครับก็จะมีทั้งพวก Triton นะครับ PajeroSport นะครับที่เรียกว่าสวยงามกันเลยทีเดียวนะครับ ดู PajeroSport คันนี้ก่อนนะครับ เป็นรถที่แต่งมานะครับ เป็นแนวเฉพาะนะครับ ดูสีภายนอกก็รู้นะครับว่าเป็นสีที่ทำขึ้นมาใหม่นะครับ ด้วยการ wrap นะครับ แล้วก็มีการใส่ลายสติกเกอร์รวมถึงนี่นะครับ สัมภาระด้านบนเนี่ยของทูเล่นะทูเล่ก็สามารถเก็บของได้นะครับ แล้วก็การตกแต่งนะนี่เป็น เรียกว่าอะไรเดียเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางนะครับ ให้มีความสวยงามดุดันมากยิ่งขึ้น อันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบเลยนะครับ นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่า รถถ้าได้แต่งสวยแน่ๆอยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ของคุณ อันนี้คือหนึ่งตัวอย่างที่เขาแต่งมาสำหรับ PajeroSport กันอีกคันนะ คันนี้ก็คือ Xpander คันแรกที่เราพาไปดูนะคือคันดั้งเดิมนะ คันนี้คือคันที่รับการแต่งนะ สไตล์ของเขาจะเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นการคาดลายสติกเกอร์นะครับ นะครับ คันนี้ก็เป็นไฮบริดเหมือนกันนะ เป็น Xpander Cross ด้วย ก็คือตัวถังจะสูงขึ้นมาหน่อยนะครับ แต่เดิมๆแล้ว ล้อเขาจะไม่ใช่อย่างนี้นะเขาจะเปลี่ยนล้อมาใหม่นะครับเนี่ย อันนี้คือเขาแต่งล้อมานะครับ แต่งล้อใส่ยางใหญ่มานะครับ นี่ครับ ก็ชุดแต่งต่างๆ ก็ตามสไตล์ของ การเป็นออฟโรดนะฮะเนี่ยเรียกว่าออกแคมป์นะ ตั้งเต็นท์เที่ยวสบายๆนะครับ พื้นที่กว้างขวางนะครับ เปิดได้ไหม นี่นะครับ ภายในเน้นกว้างๆนะครับกว้างๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ที่เขาแต่งมาให้เราได้ลอง เป็นตัวอย่างกันนะครับสำหรับ Xpander HEV ตัวนี้เป็นคอร์สด้วยนะ เป็นตัวยกสูงนะครับ นี่นะครับก็เป็น Triton นะครับที่แต่งมานะครับ เรียกว่าสวยงามเลยเนี่ยเป็นลาย Kevlar สีเงินเงินขาวๆนะครับ ดูด้านข้างนะครับ นะล้อตันล้อแบบล้อตัน Rotiform นะครับ นี่นะครับ ก็สวยงามในสไตล์ของ Triton นะ เรียกว่ารูปทรงเขาก็คือเขาจะออกแนวสไตล์ที่เรียกว่าทางออกแรลลี่หน่อยๆนะผมว่านะก็คือเนี่ยเห็นไหมเขาจะลาบมานี่นะครับ แล้วก็มีแผ่นปิดตรงนี้ แผ่นปิดตัวนี้สามารถเลื่อนขึ้นได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้ลูกค้าได้ดูกันแหละนะครับ รูปทรงต่างๆ ก็มีโป่งมีโป่งเห็นไหมแล้วก็ทำสีนะครับ นี่ก็คืออีกรูปแบบหนึ่งนะครับของเจ้า Triton นะครับ ก็ Triton ครับเครื่องเขาก็จะเป็น 2.4 นะ 2.4 150 แรงม้า 330 นิวตัน แล้วก็เกียร์ตัวใหม่ของเขาคือ 6 สปีดนะครับที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับเขาก็จะเป็นสไตล์ Kevlar ขาวนี่นะและได้คันนี้ได้บันไดไฟฟ้าด้วยเห็นไหม นี่ นะครับ แล้วภายในเนี่ย ก็อย่างที่บอกครับเนี่ยเขาจะแต่งลายอย่างนี้นะครับ โครงสร้างหลักๆ หน้าปัดหน้าเปิดคอนโซลต่างๆ เหมือนเดิมนะครับ เพิ่มตัวนี้เข้ามา ก็ดูดีขึ้นมานะครับในสไตล์ของเขานะครับ เพราะเขาบอกว่าเขาต้องการแต่งให้ตัวรถเป็นทางเลือกของลูกค้านะครับ นี่ก็คือ Triton นะครับ อันนี้คือพระเอกของเขานะครับก็คือ Triton Athlete นะครับ เป็นตัวท็อปสุดของรถกระบะนะครับที่เป็นแบบ 4 ประตูสีพิเศษนะครับ มีการตกแต่งพิเศษ ออปชั่นมาแบบจัดเต็มนะครับ ภายในก็เรียกว่าจัดมาเต็มๆหรูหราในสไตล์ของ Mitsubishi Triton นะครับ เบาะเบอะเนี่ยเห็นไหมเป็นรูปเรียกว่าอะไรเหมือน ตัวสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมนะครับ นุ่มมือนะครับ นุ่มมือแล้วก็สมรรถนะใช้ได้เลยนะครับ เพราะตัวนี้เป็นเครื่องใหม่ด้วยนะครับ เป็นเครื่องใหม่ของทาง Mitsubishi เขานะครับ ภายในอุปกรณ์ต่างๆ ก็มีมาแบบคุ้มค่ากันเลยทีเดียว ก็สามารถมาชมกันได้นะครับสำหรับเจ้า Triton Athlete คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะครับ สามารถมาร่วมสัมผัสประสบการณ์ Mitsubishi eMotion นะครับ การขับขี่ที่ไม่เหมือนใคร โดยประสาน 3 เทคโนโลยีที่เป็นเอกลักษณ์ของทาง Mitsubishi เอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Hybrid HEV System ที่ให้อัตราเร่งที่ดีและประหยัดน้ำมัน โหมดการขับขี่ 7 รูปแบบนะครับ รวมถึงระบบควบคุมการขับเคลื่อน และสมดุลขณะเข้าโค้ง AYC ทำให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น โดยภายในงาน Motor Expo 2024 ครั้งนี้นะครับ ทาง Mitsubishi ได้จัดแคมเปญ MEGA DEAL นะครับ ที่จะเป็นแคมเปญส่งท้ายปีที่มอบส่วนลดสูงสุดถึง 160,000 บาท Mitsubishi Xpander HEV และ Xpander Cross HEV นะครับ เลือกรับดอกเบี้ย 0% ฟรีค่าบำรุงรักษา 5 ปี 100,000 กิโลเมตรนะครับ ทุกคันยังมาพร้อมกับ Extra Care นะครับ รับประกันแบตเตอรี่ขับเคลื่อนไฮบริด 10 ปีนะครับ ไม่จำกัดระยะทาง Mitsubishi PajeroSport นะครับ เลือกรับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 1.09% และสิทธิประโยชน์มากมายกว่า 160,000 บาท Mitsubishi a t a Smart และ Mitsubishi Mirage Smart นะครับ รับอัตราดอกเบี้ยพิเศษ 0%รวมสิทธิประโยชน์สูงสุดถึง 116,000 บาท และ Mitsubishi Triton Athlete และ Triton Black Edition นะครับ สามารถเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษ 0.89% นะครับ รวมสิทธิประโยชน์สูงสุดถึง 130,000 บาท โดยสามารถมาเยี่ยมชมรถยนต์ Mitsubishi นะครับ ได้ที่บูธ Mitsubishi ในงาน Motor Expo 2024 นะครับ ที่จัดขึ้นถึงวันที่ 10 ธันวาคมนี้นะครับ ที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะครับ หรือจะไปที่โชว์รูม Mitsubishi ทั่วประเทศก็ได้ครับ